สาเหตุหลักๆที่ความทุกข์ยังคงอยู่กับคุณเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เป็นเพราะว่าเราไม่ปล่อยวางค่ะ เป็นเพราะว่าเรายังยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าเราจะโกรธ เราจะเกลียด เราจะแค้น เราจะทุกข์ เราจะรู้สึกอิจฉาริษยา หรือเราจะรู้สึกไม่พอใจ เราคือคนกำหนดอารมณ์แบบนั้นให้เกิดขึ้นกับเราซ้ำมาซ้ำไปค่ะ ซึ่งจริงๆเราก็แยกแยะออกเนาะว่าอารมณ์แบบนี้มันมันไม่ใช่แบบอารมณ์ดีเลยอะแต่เราก็ยังเก็บมันไว้ เพราะเรารู้สึกว่าการที่ฉันเก็บมันไว้เนี่ย มันจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง ที่จะต้องรับรู้ในสิ่งที่ฉันเป็น แต่ขอบอกนะคะว่าคนที่รับรู้คนแรกอะมันก็คือตัวของคุณเองนี่แหละ และยิ่งคุณทำแบบนั้นกับตัวเองมากเท่าไหร่ มันก็ไม่ต่างกับการที่เรากินยาพิษให้กับตัวเราทุกวัน ร่างกายจิตใจเราซึมซับรับเอาแต่เรื่องราวแย่ๆ พลังงานที่ไม่ดี รวมถึงนะคะสารพิษที่มันเกิดขึ้นจากพลังความคิดที่แย่ๆ โอ้ชีวิตแย่เลยนะคะ ดังนั้นวันนี้มาหยุดทุกข์ด้วยตัวเรากันเถอะ เลือกสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าจะย้ำก็ย้ำแต่เรื่องราวดีๆ เลือกที่จะรู้สึกดีเพื่อตัวเราเองกัน ครูซันไรส์สอนกฎระดับโลกค่ะ